เมื่อระบบ Supply Chain เดิมถูกทำลายจนหมดสิ้นด้วยปัญหาที่สะสมจนเป็นห่วงโซ่ และถูก disruption ด้วยเทคโนโลยีไปแล้ว จนวันนี้เนี่ยนะครับมาถึงคำว่าทางตัน คำถามต่อมาครับคือ แล้วผู้ประกอบการเกี่ยวกับยานยนต์อู่ต่างๆ จะอยู่รอดต่อไปได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันไม่ง่ายเลยครับในโลกปัจจุบันนี้นะครับณวันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าการที่คุณนั้นจะเอาสินค้าไปขายในแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วจะรอดนะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าสินค้าที่เกี่ยวกับยานยนต์นั้นจะพ่วงมากับคำว่าบริการจำนวนมากเลยทีเดียวครับ เวลาลูกค้าอยากจะได้สินค้าหนึ่งชิ้นแน่นอนครับเขาก็ต้องไปซื้อจากอู่ที่เขาไว้ใจ เพราะอะไรเพราะว่าเขาเคยซ่อมอู่นี้ เขาไว้ใจช่างคนนี้ อู่นี้เคยทำให้คุณพ่อเขาให้ที่บ้านเขา แล้ววันนี้บอกว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้ดี มันเกิดความเชื่อใจกับคนที่อยู่ในอู่นั่นเองฮะสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแน่นอนฮะเมื่อก่อนนี้เราทำแบบนั้นได้ เพราะเราเดินทางไปที่อู่ได้ง่ายใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป เพราะว่ามีโรคระบาดที่เกิดขึ้น จึงทำให้เกิดข้อจำกัดต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การพบเจอผู้คนเองก็แล้วแต่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีการเปลี่ยนไปครับขณะที่ตัวลูกค้าเองมีความต้องการที่เปลี่ยนไป พฤติกรรมเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน หันไปซื้อของออนไลน์ เรียกได้ว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากได้อะไรก็สามารถ search ได้จากโทรศัพท์มือถือได้ทันทีนะครับ ถ้าเรายังคงทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับยานยนต์ในโลกใบเดิมอยู่เนี่ยนะฮะบอกเลยครับว่าณวันนี้เนี่ยมันไม่ทันแล้วครับ เพราะว่ายุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะครับความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกัน ยุคสมัยนี้สิ่งที่คุณควรจะต้องคำนึงถึงมากที่สุดสำหรับลูกค้ามีอยู่สี่สิ่งครับ นั่นก็คือง่ายขึ้นกว่าเดิม ราคาถูกลงกว่าเดิม เร็วขึ้นกว่าเดิม รวมถึงต้องมีให้เลือก นี่คือสี่สิ่งที่จะต้องมีสำหรับลูกค้าของคุณ และในวันนี้ครับมันพิสูจน์ให้เห็นชัดแล้วว่าระบบ Supply Chain เดิมที่อยู่ในธุรกิจยานยนต์มันไม่ work อีกต่อไปกับโลกยุคใหม่ที่เราเรียกว่า New Normal ครับ พวกเราและทีมงานครับใช้เวลากว่า สี่ ปีในการสร้างและทำสิ่งนี้ขึ้นมา ซึ่งเราเห็นว่ามันจะต้องเกิดขึ้น และวันนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องปลุกพลังของอู่เพื่อสู้และมารวมตัวกันเพื่อสร้างสิ่งที่ใหม่ และเราจะได้รอดไปได้ในยุคสมัยนี้ ที่สำคัญครับเราจะต้องเปลี่ยนแปลงจากออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์ แต่ด้วยวิธีที่ดีกว่าครับ